สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะทุกท่าน อยู่ในโครงการหมู่บ้านศศิธร สิบหก นะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ หกสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ พร้อมกับบ้านสวยๆนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะทุกท่าน รั้วรอบขอบชิดนะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ต่อเติมพร้อมใช้งานแล้วนะคะ มีที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้มากกว่า สอง คันค่ะ แถมแอร์ให้อีกหนึ่งตัว ผ้าม่าน พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะทุกท่าน มีห้องโถงกว้างขวางสำหรับ ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น มีพื้นที่ว่างนะคะ ด้านนอกรอบตัวบ้านนะคะ กว้างมากค่ะ สามารถจัดสวนหรือว่าทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเต็มพื้นที่เลยนะคะ พื้นที่กว้างๆเลยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดบ่อวิน อยู่ใกล้โรบินสันบ่อวิน ราคานะคะ สองล้านเจ็ดแสนบาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะคะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มือสองสภาพสวยค่ะ อยู่ที่ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเจรจาต่อรองราคาและนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและรายละเอียดของบ้านนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะ ให้ทุกท่านที่สนใจได้คลิกเข้าไปรับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดชมพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ